ฝรั่งแก่เกษียณในต่างแดนใช่ว่าจะมีบ้านกันทุกคน 70-80% อาจจะไม่มีบ้านเป็นของตัวเองด้วยซ้ำนะกับชีวิตพี่ที่มาแชร์ประสบการณ์เนาะอยู่ในต่างแดน 23 ปีเทียบเท่ายายจ๋า23ย่าง 24 ปีเนาะมาเล่าสู่กันฟังจากคอมเมนต์เมียฝรั่งเกษียณเลือกเข้าอยู่ไทยนะคะนี่ด้วยเหตุและผล พูดถึงคนที่อยู่ต่างแดนอย่างยายจ๋าแล้วก็ FC พี่ๆหลายๆท่านที่มาแบ่งแชร์ประสบการณ์อยากให้คนทางเมืองไทยนะคะได้เปิดใจเนาะ และก็เลือกให้ถูกอย่าดึงเอาปัญหาเข้าหาตัวถ้าเราเลือกได้นะคะแต่ถ้าเราเลือกไปแล้ว ความ สิ่งที่เราได้รับไม่ว่าจะดีหรือร้ายเราก็ต้องยอมรับถ้าเราพลิกผันหรือปรับตัวได้เร็วมันก็จะ รอดนะชีวิตเราก็จะรอดแต่ถ้าเราไม่รอดนี่สินะฮะปัญหาใหญ่มันก็ตามมากับการมีผัวฝรั่งเกษียณที่เราจะต้องรับผิดชอบถ้าเงินมีไม่พอพี่น้องขานะฮะเรื่องนี้จริงเดี๋ยวนี้ฝรั่งแก่ปลดเกษียณอยากมาหาผู้หญิงไทยเพราะผู้หญิงไทยดูแลดีเอาใจใส่ดีกว่าไปอยู่บ้านพักคนชราไม่ต้องเสียเงินค่าจ้างคนดูแลส่วนผู้หญิงไทยคิดว่าได้ผัวฝรั่งก็จะสบายเขามีเงินรับผิดชอบ แต่คิดผิดนะคะเรามาอยู่ที่ ประเทศอังกฤษ 23 ปีรู้เห็นทุกอย่างฝรั่งไม่ได้รวยกันทุกคนค่ะ 70-80% ฝรั่งไม่มีบ้านเป็นของตัวเองบ้านเช่าข้าวซื้อ หาเช้ากินค่ำเหมือนเราเพียงแต่ค่าเงินต่างกันพอไปแลกบ้านเรามันก็ได้เยอะเลยใช้แบบสบายๆเวลาไปเที่ยว ค่ะเลยดูว่าฝรั่งรวย แต่กลับมาทำงานใช้หนี้เครดิตกินแบบประหยัดมากเราคนไทยกินดีกว่าฝรั่งอีกคนไทยเรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องเล็กคนไทยขยัน นะคะ ค่ะหนักเอาเบาสู้เขาไม่ต้องส่งเงินให้ทางบ้านรวยกันทุกคนถ้าไม่ส่งเงินให้ทางบ้านรวยกันทุกคนนะคะนี่ก็คือคอมเมนต์เนาะจริงคนไทยเราเป็นคนขยันหนักเอาเบาสู้นะคะและยิ่งสิ่งสำคัญในสิ่งที่ฝรั่งชอบและเลือกอยากมีเมียไทยก็คือการอบอ้อมอารีพึ่งพาอาศัยได้ดูแลมีน้ำอกน้ำใจนะคะลุกขึ้นมาช่วยเหลือเขาด้วยซ้ำพอได้แต่งงานกัน เห็นอกเห็นใจเนาะนึกถึงสิ่งที่ได้รับ แต่ถ้าเราได้รับก่อนเป็นก้อนเป็นกำแล้วเนาะ พอเหมาะที่ไว้ป้องกันถ้าเกิดผิดพลาดในชีวิตแล้ว การตอบแทนและดูแลเขามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ พระพุทธศาสนาสอนเราไว้ว่ารู้จักอบอ้อมอารีรู้จักให้รู้จักดูแลผู้มีพระคุณที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะแต่ มานึกถึงปัจจุบันนะคะฝรั่งการที่เขาเกษียณแล้วเข้าไปอยู่เมืองไทยเงินเดือนน้อยๆเลือกที่จะเข้าอยู่เมืองไทยให้นึกถึงข้อหนึ่งเป็นปัจจัยหลัก นะสำคัญเขาเลือกก็เพื่อตัวเขาเช่นกันนะเขาหวังสบายเขาหวังหาคนดูแลข้อปัจจัยนี้อยากให้ทุกคนเอาขึ้นมาเป็นที่ตั้งก่อนที่จะเลือก ฝรั่งเกษียณ ที่เข้ามาร่วมในครอบครัวของเรานะแต่งงานคุ้มไหมเงินเดือน 50,000 นะถ้าเปรียบเทียบเมืองไทยนะคะเราได้สักหมื่นเราก็ดีใจแต่ถ้า เราไปย้อนนึกถึงตอนเขาเจ็บป่วยค่าเจ็บป่วยค่ารักษาของเขา ค่าจุนเจือค่ากินของเขา พอไหมอันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนพินิจพิจารณาแต่ถ้าเราพอใจมีความสุขกินอยู่กับเขาอย่าลืมคำว่าความสุขเนี่ยมันจะอยู่กับตอนที่ไม่เกิดปัญหานะมันจะอยู่ในช่วงอยู่กินกับเขาโอ้ไม่เป็นไรไม่มีเงินในกระเป๋าไปไหนเขาจ่ายได้สุขภาพเขายังแข็งแรงสุขภาพเขายังดีเขาพาไปไหนมาไหนได้นั่นคือความสุขเขาเราก็ได้ตามปฏิบัติตามดูแลตามกินตามจอยตามเที่ยวไปกับเขานะเราก็มีความสุขไปกับเขาแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะถึงเวลาเจ็บป่วย เนาะถึงเวลาเจ็บป่วยนะคะเรื่องเงินประกันไม่มีอยู่เมืองไทยนานประกันเมืองนอกไม่ไปคุ้มครองนะคะเงินรองกระเป๋าไม่มีเมียจะต้องเซ็นนะเข้าโรงพยาบาลรับผิดชอบในส่วนการรักษานู่นนี่นั่นเพราะคำว่าจดทะเบียนสมรสคือคู่ชีวิตนะไม่ว่าไทยฝรั่งไม่ว่าอยู่ที่ไหน คือคู่ชีวิตตัดสินใจได้ทุกอย่างนะเงินสมบัติเราก็ได้รับถ้าได้ทะเบียนสมรสนะคะนี่เราก็ต้องช่วยจ่ายถ้ามันเหลืออยู่ นั่นคือปัจจัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเราจะได้ใช้หนี้แต่เราได้รับในส่วนที่เราได้รับแล้วมันก็จะมีความภูมิใจและเต็มใจ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าถึงเวลาเขาทุกข์ยากเราก็ต้องดูแลเขานะเพราะเราได้รับจากเขามาแล้วนะแต่ ถ้าเกิดว่าเราลำบากตั้งแต่แรกต้องหาเงินใช้เองแล้วต้องมาดูแลฝรั่งแล้วต้อง ทุกอย่างนะคะโดยที่ตัวเขา support ให้กับเราไม่ได้เลยอันเนี้ยยายจ๋าขอฝากเนาะยายจ๋าก็ไม่อยากจะเหยียบย่ำหรือเขาเรียกว่าไม่หยิบยกขึ้นมาเพื่อจะเหยียบย่ำพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่อยู่ในสถานะนี้นะแต่อยากหยิบยกขึ้นมาเป็นวิทยาทานให้กับพี่ๆรุ่นหลังน้องรุ่นใหม่นะคะที่จะเลือกเนาะพี่ๆรุ่นใหญ่ที่จะเลือก ชีวิตฝรั่งเกษียณสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะเพื่อที่จะดูแลหรือว่าเพื่อหวังพึ่งเงินในกระเป๋าเขา เปิดใจเคลียร์เปิดใจคุย ถ้าพลัง เขาให้ได้ยายจ๋าว่ามันไม่เกิดปัญหาก็อย่างฝรั่งเข้าใจหญิงไทยทำอะไรให้เมียเรียบร้อยแล้วยังไปช่วย ฝรั่งป่วย แล้วก็ออกแนวคิดข้อคิดป้องกันเมียที่ดูแลป่วยอยู่ตอนนี้นะคะมาลำมาล่อไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดเคสนี้ก็ได้นะ เนาะที่ทางก็ต้องได้ขายหมดเพื่อมาดูแล อย่าลืมนี่หัวใจคนไทยทิ้งไม่ได้ขึ้นชื่อว่าผัว จดทะเบียนสมรส บางคนสิ่งที่ได้มาจากฝรั่งนะคะตอนยามเขาป่วยขึ้นมาเนาะยามเขาป่วยหนักขึ้นมาเงินเดือนเงินเกษียณไม่พอรักษา ก็ต้องเอาเงินที่เราเก็บกำนะคะที่เราได้มาไม่ว่ามีที่มีทางนะคะขายขายขาย แล้วชีวิตระหว่างดูแลรักษาฝรั่งป่วย บางคนสั้นๆ โอ้โชคดีนะคะวิกฤตคือโอกาสถ้าผัวป่วยเร็ว อันนี้พูดจากใจสาธุบุญไม่ได้แช่งใครนะคะถ้าผัวป่วยนะแล้วตุยเร็วอ่ะส่วนที่เหลือจากงาน ศพนู่นนี่นั่น อย่าลืมนะ ฝรั่งเมืองนอกมีกี่ครอบครัว มีกี่คู่ ที่มีพ่อตุยหรือว่าพี่ตุยน้องตุยเป็นผัวเป็นฝรั่งที่ไปอยู่เมืองไทย แล้วเขาวิ่งช่วยเงินช่วยทองไปจัดงาน มีแต่เงินอยู่กับเมีย มีแต่เมียที่ต้องดูแลจนเคลียร์ถึงกระดูก แต่พอสมบัติขึ้นมา สิทธิของเขาเรายังต้องลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาฟาดฟันเราไม่มีความสามารถไม่มีเงินเดินเรื่องนะ คนอยู่ในเมืองไทยสุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรลอยแพกันเยอะแยะ และยิ่งสมัยก่อนมันไม่มีความรู้ในมุมนี้ไม่มีใครยื่นเข้ามาช่วย ปัจจุบันเรายังโชคดีได้โลกออนไลน์ ได้ความรู้จากช่องคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์หรือทนายหลาย ๆ ท่านที่จัดรายการเกี่ยวกับชีวิตเมียฝรั่งเงินหลังเกษียณผัวฝรั่งตุยได้อะไรกับเพจทุก ๆ เพจที่เอาออกมาแชร์ให้เล่าสู่กันฟังด้วยประสบการณ์ความเป็นจริง และมันก็มีการช่วยเหลือกันจริง ๆ จากคนหัวใจจริงที่ช่วยกันนะคะ คนไหน นะคำว่าช่วย มันก็เดินด้วยเงิน เงินคือเกี่ยวกับกระดาษเรื่องราวทุกคน ถ้าคุณไม่มีเงิน หลายคนไม่มีความสามารถเดินเรื่องเอาเงินเดือนแม่ม่าย นะคะที่อยู่ในเมืองไทย มันก็เป็นเคสที่ปัจจุบันทันด่วนควรคิดพินิจพิจารณา ถอยหลังเช็คตัวเองถ้าเราเลือกได้ หรือวางอนาคตของตัวเองได้ก่อนที่จะคว้าเอาฝรั่งเฒ่าเกษียณเข้ามาอยู่ในมือในบ้านของเราได้ มันย่อมดีกว่าทุกดีสำหรับทุกคนไหมล่ะ นะคะอันนี้ขอฝากเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติบุพเพสันนิวาสชีวิตคำว่าเนื้อคู่ผัวเมียบุญวาสนาถึงได้แต่งงานแล้วมาร่วมทุกข์ร่วมสุขปฏิบัติกันถูกนะคะนั่นเป็นบั้นปลายในอนาคตแต่บั้นปลายขั้นต้นพื้นฐาน เราต้องตั้งสติมีสติโลกปัจจุบันเงินเงินทองทองยิ่งฝรั่งนี่นะจะบอกจะเรียกเขาว่าเป็นตัวเงินตัวทองเหาะหอมมาให้เฮาก็ถูกนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องคิดว่าตอนที่เราได้รับมาน่ะเราได้เก็บได้รักษาไว้ไหมแล้ววันข้างหน้าถ้าเกิดอะไรขึ้นเขามี support สำรองอยู่ในบัญชีเขาไหมแล้วมีความสามารถที่จะเอาตรงนั้นมารักษาเขาไหมสุดท้ายเราจะต้องมารื้อของตัวเอง ไปเพื่อ รักษาเขานะฮะไหมมันจะหมดก่อนเขาตุยไหมเราจะเหลืออะไรจะเหลือเป็นสมบัติจะเหลือเป็นหนี้จะเหนือเป็นอะไร เราต้องพินิจพิจารณาจากเรื่องราวที่เอามาแชร์กันนะคะเช็คตัวเองเนาะประสบการณ์ที่อยู่ด้วยนะคะพี่ๆทุกคนที่เจออยู่ตอนนี้ก็เข้มแข็งหาสติหาทางออกนะคะหาความรู้เข้าตัวแต่พี่ๆที่กำลังเริ่มต้นก็พินิจพิจารณาเปิดใจพูดคุยเถอะคุยเลยเคลียร์เลยกับฝรั่งนะคะ safe เลยเนาะเพื่อป้องกันตัวเอง ใครจะว่าเห็นแก่ตัว เราต้องเห็นแก่ตัวเพราะถึงเวลาลำบากไม่มีใครมาช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะทุกคน